อาวุธแลเนี่ย ทุกคนต้องมี
โอ้เราแบบเรามีเป็นกองร้อยอะลุงสบายลุงไฟใหญ่สบายลุงไฟใหญ่ไปเลยครับไฟใหญ่สบายเลยครับ
งั้นกูต้องอุ้มป่ะกูต้องอุ้มขับอยู่ข้างนอกเรเบลหรือเปล่า ถ้าแบบว่า
บอกว่ามีอีก100ชุดถ้าเงินแก๊งถึง
ชิบหายแล้วแล้วลุงอุ้มด้วยลุง
ไม่
ถ้ายางแตกลุงเข้ามาเลย
เรากองร้อยเขากองทัพ
กูวนกูวนแถวนี้นะ
เฮ้ยรอช่วยลุงก่อนถ้าลุงเข้ามา
ลุงไปด้วยลุงไปด้วยไปด้วย
ไปเลย แล้วปิดประตูดิไอ้สัตว์
ไม่ปิดอ่ะ
มึงก็ลงไปปิดหน่อยดิเออปิดเดี๋ยวมึงปิดเนี่ยมึงเป็นที่อะไร
ปิดแล้วเนี่ย ปิดแล้ว
ดูหมอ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 
เอามันจอดมันจอดมันจอดไหมอ่ะ
คุณกันทางนั้นเลย
บึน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 
งานศพไม่ได้
อากาศอะไร
กากอะไรอ่ะ
อยู่เนี่ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะกากอะไรอ่ะเคลื่อนย้ายอยู่เนี่ย
ยิง
ลาก่อน
ลาเหี้ยอะไรลงมานี่
โอ้โอ้ อ๋อนึกว่าตก
กักศพเหี้ยอะไรไม่ได้กักนั่นหน่อยมึงก็เดินขี่รถอยู่เนี่ย
ขับวนไปวนมาเฉียวแค่เฉียวเรเบลเอง
ใช่ เอาเงิน1,500,000กูคืนมือเอาเงิน1,500,000กูคืนมือ อุ้ย ตั้งใจชนป่ะนี่
กูครับพี่
เกิดอะไรยิงหอกัน
ตำรวจน้อยจัดตำรวจน้อยจัด ตำรวจไปไหนนี่
มันไม่เห็นมาเลยบอล
ครับลุง
ไม่มีใครไล่เลยอ่ะ
ได้
แม่ก็ไม่รู้เขากลัวหรืออะไรเขาจะปล่อยหน่วยงานเขาเอ๋อเลยเหรอ
ต้องไปบอลเซิร์ฟไม่รู้ว่ะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาน่าจะเตรียมกำลังอยู่หมอตำรวจ
เขาจะเตรียมของเตรียมอะไรเขาจะมาสุ่มเราหรือเปล่าลุง ตาม step เขาอะ
กูมีฮาคิราชันอยู่ถ้าเราล้มใกล้หมดอ่ะจะเปิดฮาคิ
เอาไม่หมดลุงเชื่อผมเราไม่หมด
เฮีย เดือดจัด
มาแล้ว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  เฮ้ย ไป
โอ้ปืนไม่ยิงกระสุนเนี่ย ใครมีแม็กกระสุนขายบ้างครับแม็กละ15,000มีไหม
โอเคเก็บปืนละ ชิบหาย
ไหนครับคนไหน เอาได้ไอ้ตั้มไม่ต้องอยู่ไหนตั้มมาเลย เขายิงอ่ะเขายิง
ยิงมันหน่อยดิยิงมันดิ
บอลยิงมันดิบอลยิงมันดิ
เลยนี่มันนี่เบิร์
โดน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 
ช่วยลุงต้องช่วยลุง ช่วยลุงออกไปบวกเลย ติโลวันติโลวัน
บนหลังคาเลเบลคนนึง
มาบนหลังคาดิมาบนหลังคาดิมาบนหลังคาดิ โอ้ยรถปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
ทูไอ้เหี้ยทูเข็นเลเบล
วิไอ้ที่โดนยิง
แช็คลงไปล็อกแช็คลงไปล็อกมาเร็ว
ต้มต้มยำยำต้ม ต้มยำ
วิ่งมาเข็นนอก
กูโดนอ่ะ
โดนกู
แยก
ล็อกรถก่อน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 
ตอนนี้ฝากเคลียร์รถหน่อยดิ
ลองรถก่อนพารถได้ก่อน
ขึ้นมาเอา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 แล้วครับ
เผาครับเผา ใส่ไปแล้วพี่ใส่ไปแล้วนี่นะ
อาคีใช้ไม่ได้ ไม่เป็นไรตรงนั้นฝากความหวังได้อยู่
หนีอะ
หนีไม่ไปแล้ว
วันข้างวันข้างวันข้าง
ออกเลยออกเลยได้ศพแล้ว
วันข้าง วันข้างเดี๋ยวบ่อยเซิร์กบ่อยเซิร์ก วันข้างวันข้างวันข้าง
พี่แล้วพี่ทำเลย
ได้ดูกระสุนด้วยนะ เร็ว
พี่ทำได้ไหมแม่ไม่โหลดโหลดละโหลดละ
โคตรไอแรปข้าง ยี่ถ้ากูวิ่งไปได้นะ
กูใจหายแล้วแกเขาวิ่งไปกลางถนนแล้ว
ถ้ากูวิ่งไปกลางถนนกูเปิดฮาคิเลยนะไอ้สัตว์
ไม่ใช่
มือไวมือไว
ถ้าวิ่งไปกลางถนนกูเปิดฮาคิเลยนะไอ้เหี้ยกูบอกเลย
ไม่เอาไม่ต้องปล่อยมือนะ
อย่าคนตัวนะครับลุง
ไม่กระสุนกี่นัดวะ
พี่เรียกอะไรอ่ะเอาโทรศัพท์ไปก่อน พี่ดึงโทรศัพท์ก่อนหน่อย
ไม่ได้ยิงเลยกูไม่ได้ยิงเลยกูยิงแต่ในเรเบลและไอ้ไฟ
1597 ยิงลุงยิงครับเมื่อกี้ตรง
ยิงในเรเบล ตรงนั้นไม่ได้ยิงเลยโดนฉีดปืนฉีดน้ำอยู่
ไม่ ลุงเลงไง
ไม่ได้ยิงขอหลักฐานหน่อยครับ <coughs> แค่นั้นแหละ
ยิงเจ้าหน้าที่ครับ
ไม่ได้ยิง นะกูไม่พยายามช่วยตำรวจนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ไม่พยายามช่วยแต่ศพอยู่ที่มือลุง
งั้นกูเอาเอ๋อแน่นอนกูเอาเอ๋อแน่นอนถ้างั้นน่ะโอ้ถ้ากูนี่จริงๆกูหนีไปแล้วกูบอกให้กูไม่มาขี่รถข้างๆหรอก
ศพอยู่ที่มือลุงเมื่อกี้
62 นัดอ่ะพี่เอาไง
ถ้ามึงใจร้ายกูก็แล้วแต่แค่นั้นแหละไม่เป็นไรกูไม่ได้ยิงเลย
ให้เขาปล่อยตำรวจได้เวลาชุดเนี้ย
กูติดคุกอะกูจะปล่อยไงอะ
ก็เนี่ยถ้าลุงสัญญาไง
เออ
ผมยกให้ทุกอย่างให้เขาปล่อยตำรวจในเรเวลให้หมดอ่ะ
ไม่ตอนนี้มันอยู่ในนั้นหรอไม่ทั้งหมดมันก็เกินไปเปล่าแล้วคนหนึ่งได้สองคนได้
ไม่ก็ ไม่มีคนห่อไงไม่ได้โดนห่อเลยแค่โดนตีสลบอย่างเดียวเนี่ย
ไงก็เดี๋ยวไปเอาออกให้สองคน
สองคนโอ้โห
อ่ะสองคนสามคนก็ได้อ่ะสามคน
ไอ้มีเพื่อนเราสลบในเรเบลเยอะป่ะ
นะเยอะเยอะ4 ถึง 5 คนอ่ะ
ไม่อยากเป็นหมอ
ใช่ เอาไงกูเนี่ยไม่ใช่ผู้บงการนะ
แล้วตำรวจอ่ะตำรวจ
แต่กูมีคนผู้บงการกูสามารถ
เยอะป่ะ
บอกได้ว่าคือใคร
ถ้าลุงบอกนี่เสียตังค์ไหม
ไม่เสียแต่ว่าอย่ายึดกระสุนได้ไหมเพราะไม่ได้ยิงตำรวจจริง
ไม่ทำไมลุงมีบัตรหน่วยรบพิเศษอ่ะ
ๆคือบัตรอะไรอ่ะ
ไอ้บัตรกูยังไม่ได้เอาคืนเลยเอามาเดี๋ยวกูเอาอย่างนี้เลย
อ๋อบัตรไอแรปไงบัตรไอแรปไง
โอเคงั้นผมขอดึงคืนนะลุง ผมดึงมาแล้วดึงมาแล้วพี่
กูบอกผู้วงการได้ไหมเอาป่ะ
ผมรู้ครับก็ตำรวจมันหนีเข้าเรเบลมันก็แจ้งแล้วแหละว่าใครหนีเข้าเรเบล
ผู้วงการคือ มีผู้วงการอ่ะมีแก๊งแกนนำเลยเดี๋ยวบอกให้
ผมน่าจะรู้อยู่แล้วลุงเพราะมีปากเสียงกันอยู่
ไม่ใช่ ผู้วงการคือ MKK The Chopper นั่นเองคือผู้วงการ
เฮ้ย อ่ะแล้วเหตุจูงใจเขาอะ
ผู้นำขบวน เหตุจูงใจน่าจะเป็น เขารักเขาพบรักกับผู้หญิงคนหนึ่งในสอนอแล้วทีนี้เลิกกันเขาก็เลยแบบ dark อะ dark ตัวเองอะเขาก็เลยรวมคนในสอนอไอ้ในเลเบลเพื่อประกระทืบตำรวจ
โอเค
ใช่
นี่เกิดจากความรักเหรอครับเนี่ยเรื่องทั้งหมด
ใช่เกิดจากความรักใช่แล้วว่าไงอ่ะ
โอ้ ไม่น่ามีความรักเลย
อันนี้หัวหน้าแก๊งใหญ่เลยนะแก๊งที่กำลังจะเป็นสี่จักรพรรดิ
ไหวป่ะในเรเบลไหวป่ะไหวป่ะ เฮ้ยในเรเบลพวกผมไหวอะเดี๋ยวลง
เอาเหรอ เฮ้ยแล้วไอ้เหี้ยก็ใหญ่อยู่เลยได้ป้า62นัดนะมึงลองรวมดิว่าเงินเท่าไหร่เกินไปกูไม่ได้ยิงจริง ไม่ได้ยิงตำรวจสักนิดเลย
แต่ลุง
ไม่ถ้ายิงตำรวจก็ต้องล้มแล้วหรือเปล่าไม่ได้กูเล็งแต่กูไม่ได้ยิง
เลงอ่ะ
คือบางทีมันไม่เห็นเว้ยสายตากูแก่แล้ว เอาหลักฐานมาดิอะว่ากูยิงใครล้มอะพูดมันเลย มีไหมไม่มีใครล้มสักคน
มี
อะใคร
นักเรียนมันแจ้งไม่ได้นักเรียนนักเรียนมันแจ้งว่าอยู่ว่าโดน
อะ ไปบอกมาไปบอกมา
34ไล่ยิง
เขาบอกว่า R34ไล่ยิงคนที่ชื่อ
ไปบอกมา กูยิงในเลเบลในนั้นอะอยู่ในเลเบลทั้งนั้นเลย ซึ่งไม่ผิดกฎนี่ไม่ได้ยิงข้างนอกสักครั้งเลยยังไม่ได้ยิงล้อตำรวจยังไม่ได้ยิงใครเลย ยิงในเลเบลถามดิไอ้ที่ขี่รถไอ้นี่มาใช่ไหมรถสองประตูอ่ะอันนั้นอ่ะเออนั่นแหละอันนั้นยิงในเลเบลเขตเลเบลแต่ไม่ได้ยิงนอกเลเบล
รถพอร์ต
ต้องพูดจาดีๆก่อน ไม่ได้ยิงในเออครับ
โอเคงั้นผมกระสุนเว้นให้ละกันถ้าในเลเบลแต่ลุงก็โดนปกตินะ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับแล้ว
แต่แช็ค
limit 10กระปุกนะครับลุง
<laughs> ใช่เหรอ limit อีกแล้วเหรอแล้วลุงพกยาบ่อยอย่างไง
ได้ครับ
ช่วงนี้แบบต้องการยาดิประเด็นอะ
กัญชาแพ็คต้องยึดไหมพี่
เย็ดมาแล้วจริง
โอ้ยขยานั้นมาจากทีซีเอาไว้สูบ อันนั้นไว้สูบเวลาใครเครียดไงแล้วโอ้ยกัญชากูอีกอ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
โอ้ยเหี้ย ใช้ได
อ่ะโดนเย้อะแล้วเหรอ
อ้าวโดนเยอะละ
เอาไงพี่
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวไหม
แต่ใครมีปากเสียงกันอะใครมีปากเสียงกันอะ
บอลน่าจะมีปัญหากับบอลมั้งครับตำรวจ
แต่กูมองนะถ้ามึงจับกูอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วมึงเอากูไปแลกอะกูว่ามันคิดว่าจะแลกให้นะในความคิดกูอะมึงลองดูดิ
ผมว่า มันไม่แลกหรอก
เอาเหรอ
ไหวไหมเอาดีๆเร็ว มันเหลือข้างนอกแค่สองคนเอง
วันบอก
อุตส่าห์ไปเลี้ยงหมูมาต้อง10 ตัวโดนจับแพงจัง
ลงเนี่ยเลี้ยงหมู
เออไปเลี้ยงมากูถ่ายรูปไว้อยู่อยากดูปะล่ะ
ถ้าลุงเลี้ยงมันต้องขึ้นป้ายประกาศอ่ะ
ทำไมมันกระตุกกระตุกจังอะในสอนอเนี้ยผมรู้สึกกระตุกอะ กระตุกมากเลยอะ
ผมก็ หน่วงๆครับ
เออหน่วงจัดเลยอะเนี่ยนะกระตุกมากอะ แล้วจะปล่อยผมเข้าคุกยังเนี่ยให้ผมเข้าคุกไปเถอะ
งั้นเจอเลยก็ได้เช็คสายบินเนี่ย
เดี๋ยว limit ขวดเท่าไหร่
คนละพัน
โอ้โหมี10 ขวดเนี่ย
30,000ครับลุงเบาๆเฮ้ยมันอุ้ม
ก็เฮียแล้ว
ไม่ลุงอุ้มไงลุงลืมหรือเปล่า
ก็ 20,000
ลุงลืมหรือเปล่าลุงอุ้ม
เออว่ะ
นุ่มหน่วยงานมันไม่โดนเพิ่มหรอพี่รับ
ไม่โดน
ไม่โดนโดนเอาแค่20,000ก่อน
โอเค
อย่างโง่เป็นตำรวจมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ย แรงมากนะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมจะแอบลดให้นะผมไม่ลดละ
มึงไม่ลดอยู่แล้วมึงอย่ามาแอบไอ้เหี้ยมึงไม่ลดอยู่แล้วมึงอย่ามาตอแหล
<laughs> ไม่เป็นไร limit ก็ต้องคิดเพิ่มเลยใช่ไหม
ก็เปิ ดวงกว้างๆแล้วลูกซองยิงไปก่อน
ไม่อุ้มมา 20,000ไอ้สัตว์แล้ว limit อีก 10,000 เปล่าไอ้โง่มึงจะใส่กูเพิ่มอีก10,000ทำไมเนี่ย
อุ้ม 20,000 limit อีก 10,000
เอ้า ผมผิดอะไร
เอาไอ้เหี้ยก็มึงจะใส่กูอีก10,000มึงจะผิดหลายๆเหี้ย
ก็ลุงก็ต้องโดน30,000ไง
อ่ะก็กูโดน30,000ไงตะกี้บอกจะเพิ่มอีก10,000หรือเปล่า
ไม่ผมหมายถึงว่า20,000ก็เพิ่มอีก10,000นี่ไงเนี่ยอีก10,000เป็น 30,000
เออ ไม่ตะกี้นี่มึงใส่ไป20,000ตะกี้มึงใส่ไป30,000แล้ว
20,000ครับ
30,000ไอ้สัตว์
ผมพูดจริง
อ้าวกูก็พูดจริงเหมือนกันไอ้เหี้ยแล้วมันใส่กูไป30,000
เนี่ยบิน ไม่ลุง โอ้โห
เนี่ยตอนนี้มันใส่กูมา 40,000แล้วเนี่ย
ไม่ โอ้30,000 30,000ไปแล้ว
สี่อ่ะกูเปิดบิลให้มึงดูไหมกูเปิดบิลให้ดูไหมกู
ผมกดสองแล้วก็หนึ่ง
เปิดบิลให้มึงดูไหม
ไม่ผมดูบินลุงอยู่เพราะมันอยู่อันท้ายสุดครับมันสามอันล่าง
โอเค
โอเคขออนุญาตเตียวนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่ฉลาดด้วยสัส
บินลุงเยอะมากเลยครับขออนุญาตเต็มนะครับ
ใช้ได้ ใช้ได้เหี้ย มึงเออหมดแน่มึงเออหมดแน่แค่นั้นแหละมึงเออหมดแน่ไอ้สัตว์
ขา
มึงเออหมดแน่กูเล่นมึงเออหมดแน่
แช็คไปเร็ว
มึงทำอะไรไม่ได้แน่เ
โอ้ยอยากโดนจังเลยครับอยากโดนจัง
อยาก
ออเดี๋ยวก็
เลย
โดนจังเลยครับ
รู้ไอ้เหี้ยมึงเออหมดแน่ไอ้สัตว์ เซิร์กหลานรักดูชื่อนะเซิร์ก แค่นั้นแหละ อย่าให้กูเหงาเพียงลำพัง สนับมาวันที่15ครับแล้วก็อัพ patch พวก TC มั้งรู้สึกเห็นเขาบอก พี่โน spoil มาอยู่ วิ ใครโดนจับ ใครอะ มาเชจะมีบวกไหมมีมาเชมีครับ ใครอะ
ครับ
ใครอะ
ครับคนดีครับ
คนดีที่อะไร
คนดีครับ
ใคร แก๊งไหน
ครับไม่มีแก๊งครับไม่มีแก๊ง
ขอดูบัตรหน่อยขอดูบัตรหน่อยไม่มีแก๊ง
ไม่มีอาจจะคุกเข่าให้ดูได้
โอเค
ใครเห็นลุงมั่ง
เย่ อาติจ๋าไปไหนมา
<laughs> ได้ข่าวว่าไปแพ้เดิมพันกันด้วยนี่ลุง
90ชนะไปเกมหนึ่งแล้วก็แพ้เกมหนึ่ง
แล้วเสียตังค์ไหมสรุป
เสีย
เท่าไหร่
เสีย5 ล้าน
โอ้โห
มันเก่งไอ้เหี้ยไอ้เนี่ย MKK อ่ะ
เรามีเงินเยอะมากเลยเหรอครับ
ไม่ถ้ามีมึงอ่ะถ้าเรียกมึงมาก็ชนะแค่นั้นแหละแต่มึงไม่มาไง
จริงแค่ว่าอยู่อ่ะยังไงก็ชนะล้านเปอร์
แต่มึงไม่มาไงแต่ไม่รู้ทำไมเรียกไม่มา
ไม่โอ้โหลุงกูไปเจอคนบิดเงินวะ4 เดือนอ่ะ แค่นั้นเองโอ้ยไอ้เหี้ย
ไปนี่ไปนี่ไปนี่ไปเรเบลพวกเราอยู่เยอะตีกับตำรวจเรเบลอยู่ ไม่ใครมาขี่รถยิงเราอ่ะ
มีคนใช้ปืนยิงเราอ่ะ
เออไอ้เหี้ยไป ใครมาขี่รถยิงเราวะไอ้สัตว์ปืนบอก5ด้วย
ยิงลุงเลยนะน่ะมันจงใจนะ
เราอยู่ขวา เฮ้ยมึงเอาตำรวจหมดจังเนี่ยไอ้บอล มึงเอาตำรวจหมดจังเนี่ยมึงต้องห่อมันมึงต้องห่อมันมึงต้องห่อมันเลย
ห่อแบบเป็นศพเลยเหรอครับ
มึงต้องเอาให้มันหมดสอนอไปเลย
ห่อศพครับพอศพพอศพ
ไอ้เหี้ยแรปมันกวนตีนกูไอ้สัตว์
เอาแม่งจริงพี่เอาแม่งจริง
เอาแม่งจริงเอาแม่งจริงแค่นั้นแหละ
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
แม่งเลยถมแม่งเลย ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวกับตำรวจแล้วเอาแม่ง
จริงหลายรอบละ
34กูไปไหนอะ34กูไปไหนอะ
ตีบอสบอก
34กูพาไปแล้วป่ะใครก็ได้พาไปเอารถหน่อย
ไปไปครับ
ไปเอา34ก่อน ใครก็ได้ไปส่งหน่อยดิใครมีรถป่ะ ไอ้ใครมีรถบ้างไปส่งหน่อยดิใครมีรถอ่ะไปส่งหน่อยดิ ไปส่งหน่อยไปส่งมาหน่อย แรปสอนอข้าง ทำไมตรงนี้มันกระตุกจังวะ โอ้โห ไม่เห็นรถไม่เห็นรถ
ไปมาแล้ว ลองขึ้นดูดิ
ครับ
ปั๊มนี้ไม่ค่อยระเบิด
โอ้ซอมบี้ลุม
ศพตำรวจอยู่ไหนศพตำรวจอยู่ไหนอะ
ตำรวจก่อนทุบปอกนะลุง
ไม่ห่อได้ยินว่า
ตำรวจงงก่อนทุบปอกแล้วตำรวจไม่เล่นด้วยแล้วผมไม่เล่นด้วยแล้ว เยี่ยบอลเพื่อไปตีเขา
ไม่มีใครไหวกับเรา ไม่เคยไหวกับเราครับเราไม่ได้กักนะแค่เขาไม่ไปเอาเองเขาก็อยากได้เขาก็เดินมาเอา ให้เขาเดินมาเอาครับเราไม่ได้กักเขานะนี่ไม่ต้องไปห่อเขาแล้วเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
เปลี่ยนชุดก่อน
เอามาเล่นด้วยแล้วเหรอ
ไปครับเดี๋ยวเขาก็มาครับเขารวมกำลังอยู่ครับเขารวมกำลังกันอยู่ครับเนี่ยมาแล้วน่ะ
โอ้ ถอยหน่อย ถอยหน่อย แจ็คปะเนี่ยถอยหน่อยถอยหน่อย
โอ้โห ฮึบฮึบ เหี้ย
ปล่อยไปแล้วกัน
ขอโทษครับขอโทษครับ
เชี่ยโคกระตุกอะไอสัตว์กระตุกจัดอะไอเหี้ย ตุกจัดอะรถกระพริบรถวาร์ปรถเชี่ยอะไรไปหมดอะไอเหี้ยคนแม่งเยอะจัด
ไป
ไปส่งพาวไงพี่
มีใครเพชรฟ้าขายไหมครับเม็ดละ17,000ครับเม็ดละ17,000รับ3เม็ดครับเม็ดละ17,000ครับเพชรฟ้า
ถอดหน้ากากไม่ได้วะน้องบอกว่าโดนปล้นอยู่
ใครขายไหมครับมีใครเพชรฟ้าขายเม็ดละ17,000ไหมครับรับ3เม็ดครับเพชรฟ้าครับ
โอ้ไอ้เหี้ยบินเกินสัตว์
มีใครเพชรฟ้า
ไอเซิร์ฟไปไหนอะไอเซิร์ฟไปไหนอะ
ลุงมีเพชรฟ้าขายไหมลุง
ไม่มีเลยกูมีแต่เหล็กอะ
เพชรฟ้าไม่มีเลยเหรอลุง
ไม่มีในตู้กูอะมีแบบ มีแค่5ช่องอะบอล ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีแต่เพชรแดง
5ช่องเลยเหรอลุง
เออ5ช่อง
ครับลุงแม็กมีเนื้อให้ผมสักอันไหมครับลุง
เฮ้ยมึงเห็นลุงเป็นไรอ่ะ
ไฟใหญ่ไฟใหญ่ลุงไปไหนมาลุง
กูโดนจับไอ้เหี้ยแล้วมันข้างจัดเลยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้โคตรมันเลยเหี้ยบอลตีไม่เอาใครเลยบอกว่า
ผมฆ่าฝูงฆ่าหมออะไรหมดเลยอ่ะเมื่อกี้ผม
ไอ้เหี้ยแล้วมึงต้องเห็นไว้แม่งโคตรข้างอ่ะไอ้สัตว์
เขาเป็นอะไรลุงสอนอข้างเหรอครับ
เออมันน่าจะเดือดกับมึงด้วยเว้ยหมายถึงไอ้คนที่ด่าทะเลาะมึงป้ามันบอกว่าน่าจะมีปัญหานะมันรู้เลยว่าเป็นใครอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่มันมีปัญหาผมว่า
ใครวะ
ตาแดงกำตาแดงกำ
มันเป็นหัวเหลืองๆมาไม่ให้ผมซ่อมรถนะแล้วผมก็ไปด่ามันมาจับหมิ่นประมาทผมเข้ากรงอ่ะ ผมก็พอมันจับหมิ่นประมาทเสร็จถ้าผมไปด่ามันต่อผมโดนมันจับต่อผมก็เลยเลือกที่เอาปืนบกแปะไปยิงไกลๆไม่ให้พวกมันไล่เคสอ่ะแล้วมันก็โกรธแค้นผมครับ
อย่างเหี้ย ไปเซิร์กเดี๋ยวเจอกัน
ครับเจอครับลุงเจอครับพี่เซิร์ก
แม่งเอารถเชียร์เทศบาลมาไล่ยิงอ่ะแม่งโคตรปั่น เหี้ยห้าสี่ห้าคันอ่ะลุงเนี้ยมันเอามาไล่ยิงอ่ะ
เนี่ยแหละใครยิงยางกูวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ยรถมันวาร์ปมองขึ้นไม่ได้อ่ะ
ใครยิงยางกูอ่ะ แล้วใครยิงยางรถกูไว้สัตว์ อย่างเหี้ยเลยสัตว์
มึงอะผมเห็นรถลุงวาร์ปกับลุงอะมันแบบ
ต้องออกมาก่อนไอ้เหี้ยมันแหลก เหี้ยรถแม่งโคตรแหลกเลยอ่ะประเทศอ่ะแหลกจัดหน่วงจัด เนี่ยกระตุกอ่ะกระตุกอ่ะ กระตุกจัดอ่ะ
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน